สวัสดีครับกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามผมได้มารับตำแหน่งนายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้ทางสมาคมจะมีจัดกิจกรรมพิเศษสำหรับศิษย์เก่าแล้วก็บรรดาอาจารย์อาวุโสต่างๆงานพิเศษที่ว่านี้ก็คืองานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าพบครูนะครับสำหรับการจัดงานของเราในครั้งนี้เราก็จะมีอาจารย์ตั้งแต่เป็นอาจารย์สมัยที่เป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาเป็นอาจารย์ที่สอนสมัยที่เป็นมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒรวมกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรทั้งอาจารย์ที่เกษียณไปแล้วแล้วก็อาจารย์ที่ ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบันนี้ อาจารย์ที่จะมาร่วมงานกับเราตั้งแต่วสมสวและก็มนเนี่ยนะฮะจะมาพบกับท่านในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งงานของเราจะจัดกันนะฮะก่อนที่จะถึง วันสถาปนามหาวิทยาลัยนเรศวรหนึ่งวันคือในวันที่ ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น ศิษย์เก่าหรืออาจารย์หรือผู้ที่สนใจจะมาร่วมงานในวันสถาปนามหาวิทยาลัยนเรศวรนั้นท่านสามารถมาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานี้เราจะมีกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะรำลึกถึงสถาบันของเรารำลึกถึงพระคุณของครูของเราถ้าหากว่าไม่มีสถาบันแห่งนี้ไม่มีคุณครูที่ มีรายชื่อที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้เราก็คงจะไม่มีวันนี้ที่ประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานมีความรู้ความสามารถสามารถยืนอยู่ในสังคมได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับการที่เราได้จัดศิษย์เก่าพบครูเนี้ยก็หวังว่าอาจารย์ที่เป็นที่เคารพรักของเราเนี่ย เราจะได้มีโอกาสระลึกถึงพระคุณของท่านสำหรับท่านที่คิดว่ามีอาจารย์ในดวงใจคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษหรือไม่ท่านจะเตรียมดอกไม้หรือท่านจะเตรียมของที่ระลึกมามอบให้กับครูอาจารย์ของท่านทางเราก็ยินดีจะประสานงานให้จะเตรียมอำนวยความสะดวกให้นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกที่จะหิ้วของอะไรมาเราเตรียมพร้อมให้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดอกไม้พวงมาลัยต่างๆเรามีให้นะไม่ต้องกังวลเลยนะครับขอให้ท่านมาเถอะครับเรายินดีที่จะบริการท่าน สำหรับสถานที่จัดงานก็คืออาคารอเนกประสงค์นะครับ ที่ มหาวิทยาลัยทุกท่านคงจะรู้จักดีอาคารอเนกประสงค์ก็คืออาคารที่เราใช้รับปริญญาศิษย์เก่าทุกท่านที่จบไปคงจะได้เข้าไปในอาคารนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็ถือเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะได้กลับมารำลึกบรรยากาศเก่าๆว่าในวันที่เรารับปริญญานั้นอาคารนี้เป็นอย่างไรลองมาดูซิว่าวันนั้นกับวันนี้มันต่างกันอย่างไร บรรยากาศอาจจะคนละบรรยากาศก็ได้ ตอนนั้นเรารับปริญญา ตอนนี้เรากำลังมาระลึกถึงบุคคลที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รับปริญญานะครับ สำหรับรูปแบบการจัดงานในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ก็เราจัดอย่างเรียบง่ายนะฮะ ก็จะมีดนตรีบรรเลงเครื่องสายเบาๆ บรรยากาศจะทำให้เราพูดคุยกับครูบาอาจารย์ได้อย่างสะดวกสบายว่าอย่างนั้นเถอะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอ ประชาสัมพันธ์งานของสมาคมและกองพัฒนาศิษย์เก่าแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านมีปัญหาท่านมีข้อสงสัยต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อที่กองพัฒนาศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ หรือจะติดต่อที่ผมโดยตรงก็ได้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะทราบข้อมูลหรือต้องการที่จะให้ผมได้มีส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมหรือให้ผมได้มีข้อมูลในการที่จะติดต่อกับท่านได้อย่างไร ท่านเสนอมาที่ผมได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะฮะ แปด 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 ห้า สี่ ศูนย์ แปด นะครับ สำหรับผมก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุมพลเสมาขันธ์ครับ นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยนเรศวร ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ